วัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเหรียญไทยบ้านกอยนะครับวันนี้ก็เป็นงานปัจฉิมของผมนะครับอันนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องผมไปเก็บบรรยากาศให้นะครับผมจะไปเข้าร่วมงานแล้ว นี่นะครับเขาก็จะเป็นไข่เสียงทายเป็นความเชื่อของ ปัจฉิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับเพื่อนสุดที่ love love love
เหมือนมึงเหวออะ
ของผมนะครับไม่รู้นะครับว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมได้เจอกันเมื่อไหร่ ถ้ามาพบกันอีกครั้งคงจะไม่ครบหรอกครับเพราะว่าคนนั้นก็จะติดงานติด อย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่หาดอกเดี๋ยวไม่หาดอกอยู่มันก้อยเดี๋ยวไม่หาดอกกว่ากันนี่เขา
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ เอ้ยมึงก็จับหัวทำไมวะเพื่อนอันนี้ก็จะเริ่มแล้วครับ คุณครูน่ารักมากครับ น่ารักมากครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานที่แบบรู้สึกว่าเศร้ามากครับเรียนมาหกปีก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ
ตามมาสายขนาดนี้เลยเหรอ ออกไปก็ต้อง
ผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวจริยาพรภูคำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนในการกล่าวแสดงความรู้สึกและคำอำลาต่อสถาบันในครั้งนี้ ดิฉันขอขอบคุณคณะครูทุกท่านนะคะที่ให้ความรู้ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา ขอบคุณคุณครูคุณครูไม่ได้ให้แค่ความรู้นะคะ ให้ประสบการณ์แถมยังมอบความรักให้พวกเราอีกค่ะ และ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือกัน ให้จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกให้จบไปพร้อมๆกันขอบคุณที่ช่วยเหลือเรื่องการเรียนเรื่องต่างๆนะคะ หลังจากนี้ พวกเราจะไม่ได้อยู่รวมกันอีกแล้วพวกเราจะต้องแยกย้ายกันไปเรียนที่ต่างๆแยกย้ายกันไปทำงาน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทางที่ตัวเองเลือกไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือทำงานนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคุณครูและเพื่อนๆที่คอยช่วยช่วยเหลือดิฉันมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆค่ะลาแล้วนะคะรั้วทองชมพูขอบคุณค่ะ
ใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนหวายคำวิทยานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความในใจเกี่ยวกับโรงเรียนหวายคำวิทยาหรือรุ่นพวกเรานะครับการจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเป็นช่วงเวลาที่ทั้งตื่นเต้นและเศร้าไปในเวลาเดียวกันสำหรับหลายๆคนมันเหมือนปิดฉากหนึ่งบทในชีวิตที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งในเรื่องการเรียน การ ใช้ชีวิตและการมีเวลาร่วมกันกับเพื่อนๆและการเติบโต ขึ้นทุกๆวัน ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจเต็มไปด้วยความเครียดจากการสอบหรือแม้กระทั่งความกังวลที่การ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หรือแม้กระทั่งความกังวล ที่คุณครูมอบการบ้านให้ สั่งงานกลุ่ม ในที่สุดมันก็ผ่านมาแล้วมันเป็นความสำเร็จที่ทุกคนภาคภูมิใจนี่คือก้าวสำคัญ ที่จะทำให้เรามีความสุข ในรั้วมหาลัยแล้วก็คนที่จะไปทำงานนะครับ ในขณะเดียวกัน ก็มีความรู้สึกว่าโลกแห่งม หก ที่เคยเป็นเหมือน บ้านหลังเล็กๆสิ่งที่คุ้นเคยเช่นห้องน้ำคุณครูเพื่อนๆก็จะไม่ได้เจอกันเหมือนทุกวัน ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้ความรู้สึกตื่นเต้นและกลัว ในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามมันคือช่วงเวลาที่เราจะเติบโต ต่อไปอย่างไรก็ตามมันคือช่วงเวลาที่เราจะเติบโตต่อไป และเริ่มการเดินทางในเส้นทางของตัวเองแม้ว่ามันจะมีความท้าทายข้างหน้าแต่ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ก็ผมจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเด่นไทบ้านกอย <laughs> ผมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่จะไม่ได้เจอทุกคนแล้ว แต่คงจะได้เจอกันอีกแหละ แต่ว่าจะมาไม่คบกัน ถ้าเราได้รวมกลุ่มกัน สักครั้ง สักวันหนึ่ง ก็คงไม่เหมือนเดิม คนนั้นก็จะติดงาน หรือติด ธุระหลายๆอย่าง ในวันที่เรานัดเจอกัน สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณอีกครั้ง ที่ยอมเป็นเพื่อนกับผม ผมสัญญา ผมจะไม่ลืมเพื่อนๆทุกคน ผมจะจดจำเรื่องราวดีๆไว้ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆ
นี่ก็คือสิ่งที่ผมได้นะครับ อันนี้แม่ผมก็เอามาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวไปดูของที่แม่ผมให้ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ครับ โอ้ได้แบ่งพันไป
แบ่งพันนี้ไปก่อน
เฮ้ย เอาออกไปแบ่งพันมา
แบ่งพันก่อนสิไปขอขึ้นอยู่เฮียน
ก็เป็นช่วงเวลาที่ปลาบปลื้มใจมากๆครับ แม่มาให้เอาก็รู้สึกดีครับ เฮ้ย รอแบ่งพันมาถ่ายรูปก่อนเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเพื่อนๆผมกำลังเก็บความทรงจำนะครับ ผมแบบ พูดเราไม่อยากจะร้องไห้ผมอันนี้ผู้ชายให้ อันนี้เพื่อนให้ที่แบบให้กล่องสุ่มมาครับ ดูดีๆให้ นี่ครับก็จะมีตุ๊กตาพี่รัตภูมิให้ครับ นี่ครับจะเป็นน้องในโรงเรียนนะครับทำให้โอ้น่ารักมากครับ